ได้เพราะว่าจังหวัดมันยังได้เป็นรูปเป็นร่าง
คนที่ฟังไปฟังมาก็บอกมนุษย์มันมั่นคงอยู่แล้วไปความมั่นคงของมนุษย์ทำไมอีกนะครับ เราก็ไม่เคยได้ยินชื่อนี้แต่ปัจจุบันนี้เริ่มใช้เวทีวันนี้เป็นเวทีที่เกิดอรรถประโยชน์เวทีที่จะสร้าง ทำให้ลำปางเรา ไปเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหมูต้องตายหนึ่งตัวถ้าฉลอง ผู้ใหญ่บ้านห้าสามสี่สองหนึ่ง ห้าแล้วมันมาอะไรครับมันมาสาม สี่สี่เลยนะครับสอง สองนี่เริ่มลักทรัพย์ภรรยาแล้ว อาทินา ที่ไม่เคยซ่อนไว้ในรองเท้าก็ต้องซ่อนไว้ในรองเท้านี้ทำไมพ่อกลับบ้านครับพ่อติดฝนอยู่ที่ลำปาง เห็นไหมครับห้าสามสี่ เริ่มมุสาผมก็ตั้งแต่ปีสองสองก่อนแต่งงานก็ภาวนาว่าเลิกเหล้าไม่หมอนี่ก็ดีอ่ะ อันนี้เอาเอาในเรื่องของ ของของสิ่งแต่กว่าจะรู้ตัวนั้นก็ อาจจะเสียลูกไปหรือเกือบจะจะสหประชาชาติเราก็ย่อส่วนจากสหประชาชาติเหมือนกัน องค์กรทุกภาคส่วนเงินเรามีน้อย โรงแรมบูติก อย่างนี้ก็เป็นภาวนาว่าโตขึ้นเนี่ยเราจะไม่เล่นการพนันเพราะเราเห็น ดังนั้นความเข้มแข็งของครอบครัว จึงมีความสำคัญถ้าแต่ละครอบครัวมีความเข้มแข็ง ผมอยากจะให้เปลี่ยน คำสุดท้ายสังคมเรา จะสงบสันติน่าอยู่ อย่าไปตีกลองแข่งฟ้าขี่ม้าแข่งตะวันไปแข่งเชียงใหม่เศรษฐกิจไม่ได้ สอบถามวิชาการเชียงใหม่บอกมันเป็นเมืองโตเดี่ยวที่มันและมีสิ่งอื่นที่ดีๆเรามีโครงสร้างทางวัฒนธรรมที่อยู่อาศัย เชียงใหม่ไม่มีกองต้าที่เดินไปแล้วเนี่ย ให้ความรู้สึกความภาคภูมิใจรู้สึกย้อนอดีตเหมือนเราไปเดินในใครเคยไปหลวงพระบางนะครับ ชุมชนท่ามาโอเท่าที่ผมเห็น ผมเห็นทีวีที่วัดปงสนุกเหนือแต่ยังไม่ได้ไปมาอยู่แต่ปี สันติสิทธิ์เข้าใกล้ๆดิไม่ติด
เฮ็ดไปก็เมื่อยเปล่า
แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใดล่ะอ้าย